สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M t y r a นะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม GTA V อีกแล้วนะครับผม อ่าในคลิปนี้ครับผมก็จะพามาดู สถานที่ที่แบบว่า drop รถแปลกประหลาดนะครับ นี่เลยนะฮะผมจะเปิดในแผนที่ดูครับ อ่ามันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอุ้ยผมซูมใกล้ไปหรือเปล่าวะ นี่ครับ อ่าตรงนี้ผมอยู่นี้เลยนะฮะ ก็คือจะ drop รถแปลกประหลาดนะครับผมก็เป็นรถแบบคันนี้เลยนะฮะนี่ อันนี้มันก็ <laughs> ผมว่าไปบุกเบิกมานิดนึงนะครับ อ่าเพราะว่าเวลาเราเข้าไปแล้วนะครับเราจะติดดาวเลยนะฮะเราไม่สามารถเดินเข้าไปธรรมดาได้นะครับผมหรือว่าขี่รถเข้าไปนะฮะ ก็คือเดินเข้าไปแล้วตำรวจมันจะไล่เราเลยนะครับผม มันเหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าโรงหนังปะเนี่ยโรงละครนะผมเออแบบว่าที่ถ่ายทำ หนังถ่ายทำละครอะไรประมาณนี้นะครับก็คือจะ drop รถนะฮะรถที่หายากที่แบบว่าไม่เห็นในท้องถนนเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าไปดูนะครับ อันนี้ผมก็เอาออกมาแล้วนะครับสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะฮะ โอ้โห โคตรบุกเบิกครับผม อ่ะไปครับผม แต่ว่านะครับในสถานที่นี้นะมันอาจจะแบบว่าเข้าไปแล้วอาจจะไม่เจอเลยนะ เราต้องแบบว่า เข้ามาหลายๆรอบนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ drop นะครับผม อ่าตรงไหนวะเนี่ยผมก็ลืมเหมือนกัน อ๋อนี่นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ นี่ฮะตรงนี้เลยนะครับผมถ้ามันไม่มีเราก็ออกครับผม <laughs> เราต้องเข้ามาแบบว่าบ่อยๆนะครับผมหรือว่าเข้ามาแบบว่าหลายๆเวลานะฮะ
Now that's dumb luck right there.
มันจะ drop นะครับผมมันจะแบบไม่ไม่เจอเลยนะเวลาเข้าไปแล้วอ่ะ เออแต่ตอนนี้ผมขอ หนีตำรวจก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเข้าไปดูใหม่ให้นะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วฮะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะผมว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ อ่าเข้ามาเราก็ติดดาวเลยนะ ไม่รีรอ อ่ามาเรียบ อ่าเราจะเจอไหม นี่ครับผมท่านผู้ชมเห็นป่ะ เราเจอแล้วนะฮะ เราก็ไปเอามาขี่เลยนะครับผม นี่รถ ดีไซน์มันก็จะแบบว่าสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่เราก็ได้แล้วนะครับผมก็คือแบบว่า เข้ามารอบเดียวอาจจะยังไม่ได้นะผมรถนะ เราต้องเข้ามาแบบว่ามันจะซุ่ม drop อะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะ drop ตอนไหนนะ นี่รถแบบว่าแปลกประหลาดเลยนะครับผมนี่ว่า โคตรเจ๋งนะครับ ครับผมก็เข้ามา หารถกันตรงนี้ได้นะผมก็แผนที่ผมก็บอกไปแล้วนะฮะ งั้นคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม